อือฮึ
เด็กจิ๋วจ๋าพัสดุมาส่งจ้า
เฮ้ยมีพัสดุมาส่งอีกแล้วค่ะเร็วๆเดี๋ยวหยุดการเล่นก่อนไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ
อันไหน
เอาเอาแล้วกวางไหนก็จะกวางนะกวาง
อ๋อต้องวางไปแล้วตายแล้วโยนพัสดุดังปุ๊กเลย อ่า พัสดุจากไหนคะอ่านออกหรือเปล่าคะ
ป้าป้าค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ พัสดุจาก Pink Fairy Creation ค่ะ
โอ้พี่แฟรี่เคยเจอตัวจริง
ไม่เคยพี่เฟิร์นน่ะคุณแม่เคยคุณแม่เคยเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่เฟิร์นหลายครั้งแล้วแต่น้องพิมยังไม่เคยเจอเลย
เป็นขนมกระดาษ
ฮะ คิดว่าพี่เฟิร์นจะส่งขนมกระดาษมาให้เหรอคะ
นี่ค่ะกระดาษ
อ่ะ น้องพิมเล่นมุกนะคะน้องๆดูอย่าไปทำตามพี่พิมนะคะอันนี้
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่ะเปิดเลยค่ะ อ๋ออะไรอ่ะ
โอ้
ขนม ขนมหรือเปล่า
ปิจีกุจีฟีอิงโอ
อะไร
เอ้ยมันเป็นเนี่ยมันเป็นทำนี่ไงเขามีรูปให้ดูทำเป็นแบบใส่นมแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นเป็นพุดดิ้งอ่าน่ากินมากเดี๋ยวนี้เรามาทำการพุดดิ้ง
พี่ฝนคะ
อะไรลูก
พี่ฝนส่งกระดาษหนังสือพิมพ์มาให้น้องพิมพ์เยอะแยะทำไมคะ ช่วยช่วยตอบใต้คลิปนี้หน่อยนะคะ
นี่ มันกันกระแทกไงคะลูกคุณแม่ตอบแทนให้เลยนะ
อันนี้ค่ะสกุชชี่ป๊อปคอร์น
เออสกุชชี่ป๊อปคอร์นไหนดูดิ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะแกะนะแกะ
อุ้ยแล้วดูนี่สิน่ารักมากเลย
คืออะไรคะเด็กจิ๋วคะ
เป็นพัดลมมันจะหมุนได้ด้วยนะเห็นไหม
พัดล ม พัดลมอะไรนะลูก
มันจะหมุนได้ด้วยอะ
พัดลมก็ต้องหมุนได้ <laughs> พัดลมมันจะหมุนได้ด้วย แกะเลยนะคะน้องพิมคะนะ แกะเลยได้ดูว่าข้างในเป็นยังไง
ทำวันนี้เลยค่ะทำนี้ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เด็ก
ยังค่ะเด็กจิ๋วยังค่ะ
วันนี้เด็กจิ๋วนี่ค่ะจะมารีวิวนี่แหละค่ะพุดดน
ยังยังค่ะ พุดดิ้งค่ะ
พุดดน
มันเอาไม่ออกอะค่ะช่วยด้วยเดี๋ยวไก่ตัด นี่น้องพิมน่ารักมากป๊าป๊ามันเป็นป๊อปคอร์นแล้วป๊อปคอร์นอันหนึงจะเป็นคิตตี้น้องพิมดูสิคะลูกคิตตี้นี่เป็นป๊อปเนอะน่ารักหอมไหม ไม่มีกลิ่นแต่ว่ามันนิ่มมากเลยอะอ่ะเดี๋ยวคุณแม่แกะพัดลมให้ดูซิข้างในเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่แกะให้ ชอบไหมคะ
ชอบ
น่ารักเนาะ อันนี้เป็นพัดลม นี่ใส่ถ่านได้ด้วย <laughs> เหมือนเมื่อกี้น้องพิมบอกว่าหมุนได้ด้วยใส่ถ่านได้ด้วยก็ต้องใส่ถ่านสิคะไม่งั้นจะหมุนได้หรอคะ อ่าใส่ถ่านตรงนี้โอ้ต้องเอา ไขควงมาไขก่อนนะคะไปไปไหนคะ
ปีไข่ควง
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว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 แค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่าใส่แล้วใช้กันได้แล้วก็เปิดปุ่มตรงนี้แล้วมันก็จะหมุนหมุนหมุนค่ะ
ขอบคุณพี่เฟิร์นมากค่ะที่ส่งกระดาษหนังสือพิมพ์มาให้ มาให้น้องพิมพ์ค่ะอาจารย์ขอโทษนะคะขอบคุณ พี่เฟิร์นบ้างค่ะที่ส่งของเล่นต่างๆให้น้ำพิมพ์และสกุชชี่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขออวยพรด้วยลูกอวยพรให้พี่เฟิร์นและครอบครัวมีความสุขมากๆตลอดปีใหม่และตลอดไป
แล้วก็ และตลอดไปขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย